สวัสดีกันด้วยนะครับผม Backup นะก็ในวันนี้มีข่าวดีจะมาบอกว่า Strinova เปิดให้ทดสอบแล้วนั่นเองนะครับผม ก็ในการทดสอบนี้สามารถเข้าทดสอบได้ทุกคนเลยนะครับผม สำหรับใครที่สนใจนะผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง description เนาะรวมถึง ไอ ดี ในเกมด้วยสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยกับผมเนาะอ่า ทีนี้อ่าต้องบอกก่อนว่าตอนนี้มันยังมีเซิร์ฟอยู่แค่ญี่ปุ่นกับอเมริกาเนาะเออ เพราะงั้นแล้วมันอาจจะ ping นิดนึงแต่ว่าสำหรับอ่าเซิร์ฟโซนญี่ปุ่นเนี่ย อ่า ping น้อยนะยอมรับแล้ว ping น้อยมาก สำหรับผมที่เล่นด้วยเน็ต Wi-Fi เนาะก็ ping จะอยู่ที่แค่ร้อยหนึ่งอ่านี่คือร้อยหนึ่งนะขอย้ำนี่คือแค่ร้อยเดียวนะอ่า งั้นก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิ้งโหลดไว้ใต้ล่าง description นะครับผม อ๋อต้องบอกก่อนว่าลิ้งโหลดนี้เป็นการอ่าผมเอาตัวไฟล์ client ของเกมเนี่ยมาอัพลง Google Drive นะครับผมเนื่องด้วย ในหน้าเว็บดาวน์โหลดเนี่ยต้องเข้า วี พี เอ็น นะแต่อันนี้คือสำหรับใครที่ไม่ต้องการจะเข้า วี พี เอ็น นะผมเราเล่นโดยไม่ต้องเชื่อม วี พี เอ็น เนาะ ก็ผมได้แปะลิงก์ไว้แล้วนั่นเองตามนั้นเลยโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะก็ถือว่าคลิปก็มีประมาณนี้ส่วนที่เหลือก็จะเป็น gameplay โดยรวมของ Strinova นะผมโอเคงั้นเชิญรับชมได้เลยครับ
みんな、ごめんね。
結晶フェイズ。
逃げられると思ってた？
逆元化ストームが発生します。注意してください。
グレネード。それ。の舞を見せて終わり。やるね。
チーム超弦強化がアクティベートされました。
どうも。
吉野の道を私は
やられちゃった。
する。この道には。
やられちゃった。
さよなら。鉄の匂いがする。